สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงมือสอดไม้สักนะคะ ตัวนี้เป็นรางมะเฟืองยาว 120 เซนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ตัวนี้ในรางจะฝังแม่เหล็กไปให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไกแบบมีเซฟนะไม่อันตรายแน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะจะอยู่ที่ราคา 1,399 บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้ของแถมไปแบบจุกๆเลยนะคะ แถมเป็นปีกเหล็กยาว 40 เซนแบบนี้เลย แถมท่อพันสาย PE อีก 1 ม้วนนะคะ แบบนี้เลย แถมลูกดอก 2 ลูกนะคะ ลูกค้าแถมลูกดอกไปเลย 2 ลูกแบบนี้นะคะ แถมยางอีก 2 เส้นนะคะ แล้วก็ตัวเสริม 2 ระบบ 1 อันแบบนี้เลยนะคะ แถมลูกเหล็ก 5 มิลอีก 30 ลูกนะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1,399 บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆนาๆท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทแป้งมาได้เลย หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ